สมัยที่หลวงตาฝึกกับท่านเนี่ย ท่านให้ดูคนทานนะกับคนสวดมนต์ สมัยท่านอยู่เนี่ยอย่างว่านะ ท่านเป็นโพธิสัตว์ที่เต็มบารมีเต็มแล้วเนี่ย พร้อมที่จะตรัสรู้เป็นพุทธะเนี่ย ท่านพูดอะไรมันเป็นอย่างนั้นเลยนะ เป็นภาพเลย ขนาดเราบอกหลวงพ่อช่วย ส่งวิญญาณให้ ญาติผมหน่อย เพียงแต่บอกว่าญาติแค่นั้นท่านก็รู้แล้ว มันกินเหล้า <laughs> มันไปให้ไม่ดีหรอก มันคนกินเหล้ามันตายของเองนึกถึงหลวงปู่ทวด แผลมัน ท่านว่ามนุษย์ทุกคน เท่าเทียมกัน ไม่มีใครใหญ่ใครเล็กท่านบอก เพราะฉะนั้นโลกนี้ไม่ใช่ของใคร เองฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยเองสามารถจะเป็นพระเจ้าก็ได้ เป็นพระปัจเจกก็ได้ ไม่เกิดก็ได้ ตายแล้วเกิดเลยก็ได้ ตายไม่ก็ต้องเข้าท้องก็ได้เกิดกับมนุษย์ก็ได้ <laughs> ไปเทวดาก็ได้เป็นพรหมก็ได้คือการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยไม่ใช่เอาตัวไปทั้งหมด เอาจิตไปตัวเองไป เพราะนั้นเราจึงเน้นเรื่องการสวดมนต์เป็นหลัก ไม่เน้นเรื่องอะไรแล้ว ท่านอยากให้เราเนี่ย เข้าใจเรื่องความสว่างของจิต เวลาสวดนะ เราสวดนานๆนะเรารู้นะจิตเราสว่างนะรู้ ไม่มีใครไม่รู้เราสวดจริงๆจังๆเนี่ย มันมีประโยชน์มหาศาลเลยฮะ จิตสว่าง อะไรมา พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณจักรพรรดิมาที่เรา บริเวณแถวนั้นสว่างหมดเลย เวลาเราให้ทานนะทานปั๊บสว่างแวบ แต่สวดมนต์นะสว่างตลอดนะ ตลอดจนหยุดนะ คิดดูเลย <laughs> เพราะฉะนั้นมนุษย์เนี่ยแค่เนี้ยสวดนะวิญญาณแถบเนี้ยมาหมดแหละ ลองตายดูจะรู้ฮะ ท่านต้องมาสวดที่นี่แน่นอน <laughs> เพราะมนุษย์มีรูปมีนาม ท่านสามารถจะ น้อม มาสวดกับทุกคนนะฮะ ไม่ใช่เขาน้อมมาสวดกับแต่หลวงตานะไม่ใช่ น้อมมาสวดทุกคนเลย ที่มีรูปและนาม บางคนก็สว่างน้อยมั่งมากมั่ง แล้วแต่ แล้วแต่บุญ บุญอะไรอ่ะ บุญที่เราทำในอดีตนะ เวลาสวดมนต์บุญในอดีตมาหมดเลยนะ เนี่ยวันนี้ก็มา ทุกลมหายใจเขาออกด้วย ไม่ใช่มาธรรมดาด้วย ท่านว่า ถ้าเอง <laughs> ไม่เสียดายบุญ <laughs> ข้าเสียดายบุญเอง เวลาเองทำบุญมาแต่เด็กจนขนาดนี้แล้ว ถ้าอารมณ์เองเสียเมื่อไหร่ บุญไม่เข้า เองก็บันทึกอารมณ์ที่เสียนั้นเข้าไป นั่นท่านเรียกว่ากรรมนั่นแหละ การบันทึกกรรม กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม
ตนายา มานีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ